เป็นก๋วยเตี๋ยวปลา เต้าหู้ กุ้งทอดเมนูกุ้งทอดเกี๊ยวทอดลูกชิ้นปลาลวก สั่งอะไรเลย อ่าฮะ
แล้วก็บะหมี่ที่ร้านทำเอง
กิน <laughs> โอเค
เอาจานหนึ่งเนาะ
อาจารย์ลองกินก่อนพอดีเห็นเมื่อกี้ไม่กินแล้วอันนี้มา
เอาอันเนี้ย ค่ะเป็นบะหมี่น้ำ
ไม่ใช่ยี่หูเอ็งฉ่ายมันใส่เส้นอะไรอะครับ
เอาอยู่อ่ะ ยี่หูเฉยจะเป็นเส้นหมี่กรอบครับผม
อ๋อเส้นหมี่กรอบ
ยี่หูเอ็งฉ่ายครับ
ยี่หูนะปลาหมึกเราทานนี้ไหมครับ
อ๋อเออเอานั้น
อะไรนะฮะ
ปลาหมึกทานนี้ไหมครับ
ทาน
โอเคยี่หูหนึ่งนะเดี๋ยวส่งให้
ครับผม
ค่ะ นะ
ลองทานดูก่อน
ลองดูก่อนนะ
ครับ
ได้ครับรับน้ำอะไรครับมะพร้าวเก๊กฮวยกระเจี๊ยบชาบู
เอาน้ำเลยจ้ะ
ที่เองอ่ะ
เอาน้ำอะไร
อยากกินน้ำอะไรอ่ะ
กล้วย
อยากกินน้ำมะพร้าว
เอาดิ
เอาน้ำ
เอาสองแก้ว
สองแก้วนะ
อ่า
เดี๋ยวทำให้จบก่อนนะครับ
ครับ
ข้าวที่นี่ไม่ใส่น้ำตาลจ้ะ ยี่หูหนึ่งลองดูก่อนนะครับ
ครับ
ไม่ยี่หูเรา
เครื่องมือทำเส้น บะหมี่แป๊ะเถวอยู่ร้านอยู่ตรงข้ามกับร้านขนมจีนป้าไหมเลยนะครับอยู่ถนนสตูล จอดรถด้านขวามีที่จอดรถเยอะหน่อยเกินประมาณสัก 20-30 เมตร บะหมี่ แป๊ะเถวเมนูแนะนำก็คือยี่หูเอ็งฉะ น้ำมะพร้าวมาก่อน เขามีน้ำแข็งให้ด้วยนะ อันนี้แบบ แล้วเขาเขียนว่ายี่หูเอ็งฉา ยี่หูแปลว่ายี่หูก็คือปลาหมึก ยี่หูปลาหมึกนี่เอ็งฉ่ายคือ ผักบุ้ง มาพร้อมกับหมี่กรอบ แล้วก็หมูแดง นี่ไงเอ็งฉ่ายอยู่ข้างล่างแล้วก็มีน้ำซอสของเขา
ซอสเหมือนเย็นตาโฟ
ใช่คนขายแนะนำว่า
คลุกก่อนไหม
ให้คลุกเลย แล้วก็ปรุงได้แต่เราว่าเราไม่ปรุงดีกว่า เรากิน original อ๋อมันขึ้นเส้นหมี่กรอบไง
มีกอฝอย
คลุกให้เข้ามาเลยชิม
ๆไม่มีน้ำข้างใต้
แล้วก็มี ไข่ต้ม
มีน้ำอยู่ข้างใต้
หอมอ่ะ
อืม
หอมอ่ะมัน
กลิ่นเหมือนหมี่กรอบแบบ หมี่กรอบแบบช่างรังวัดอะแต่ว่ามันเป็นฟองที่เป็น
นี่ไงปลาหมึกกรอบ
นี่ไง
กิน เหมือนมาม่า
ไม่มีกุ้งทอดด้วย
กุ้งทอดเด็ดไปเลย
หมูแดงแล้วนี่อะไรอันนี้ก็ปลาหมึก
ปลาหมึกกรอบ ไข่ต้มหมึกกรอบกุ้งทอด
ต้ม
ขอชิมน้ำซุปหน่อยดิ น้ำซุปไม่ใช่พูดผิดน้ำอันเนี้ยที่อยู่ข้างล่าง กระเทียมหวานหวานเปรี้ยว อร่อย แปลก มาภูเก็ตต้องแวะ
ดีอ่ะ
กรุงเทพไม่มีแน่นอนรสชาตินี้
อร่อยดีต้องรีบต้องกินอันนี้เดี๋ยวมันบูด
อืม
กินอันนี้
มาให้เธอชิมให้เธอรีวิวก่อน มาเป็นยังไงบ้าง ช่วงมดชวนชิม
อืม ไม่เคยกินที่ไหน
แล้วรสชาติเป็นยังไง
เปรี้ยวหวาน
อือฮึ
เปรี้ยวหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมอะไรไม่รู้อะ
หอมของทอด
แล้วก็ปลาหมึกอะอร่อยมาก
ใช่ป่ะ คือมันของทอดแล้วกินกับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆหวานๆแล้วมันเข้ากันอ่ะมันตัดกันอ่ะ
ปลาหมึก
ฮะ
ปลาหมึก ปลาหมึกอร่อย
ปลาหมึกอร่อยเหรอ
มันมีความแบบว่า
ปลาหมึกกรอบเหรอ
ปลาหมึกมันไม่ บางทีปลาหมึก
ปลาหมึกกรอบมันแข็งๆนี่มันสีจืด
บางที่กินแล้วมันแข็งๆเด้งๆใช่ปะ
สีมันจืด
แต่อันเนี้ยมันเหมือนปลาหมึกสดอะ
ๆอือฮึ
แต่ว่ามันเป็นหมึกกรอบอะ อ่ะปาก
ขอชิมหน่อย ขอชิมน้ำซุปให้หน่อย
เอาหมูแดงก็ได้
ชิมน้ำซุป
ก็ไป
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม ไปกินก่อนนะขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ร้านบะหมี่แป๊ะเถว ขายมา ยาวนานคู่ภูเก็ต